ของบูชาเพิ่นเลยได้กินอันนี้
รกแมวค่ะ วันนี้วันพระมาพร้อมกับสายฝน แสดงว่าเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา ร้อยล้านพันล้าน
น้ำกระถ่วมเหือน <laughs> น้ำกระถ่วมเหือนเด้อพี่น้องเอ้ยโชคดีจังเลย
มาพร้อมกับ บุ้ย
ไปสามลูกค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนี่แหละค่ะ น้ำนี่ยิ่งกว่าสิ่งใด ไม่มีข้าวเรายังอยู่ได้นะคะ แต่ไม่มีน้ำนี่อยู่บ่ได้ค่ะ อุ้ยหอมแห้ง
งามแห่งสมบูรณ์ทั้งสามเลย
เออหอมหอม ผู้ใดเนาะสิเป็นผู้โชคดีที่ได้ครอบครอง หอมแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
ว่ามีขันหาเชิญเพิ่นนะ
โอ้ย